ตัดมาโหลฟันน้องฟันเหมือนเดิมนะ คือสมัยก่อนอะ เราต้องไปตามหาฟันต่างๆ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับนักศึกษาทันตแพทย์ที่ไม่มี connection ว่าไม่มีญาติผู้ใหญ่หรือใครหรือร้านทำฟันอะไรที่เป็นแบบรู้จักเนาะเราก็ต้องแบบ ขออนุญาตเอาโหลไปวางด้วยนะคะ ขอฟันซี่นี้ซี่นี้นะคะ อะไรอย่างเงี้ยมันยากมากเลย แต่ณปัจจุบันก็คือเนี่ยแหละง่ายมากแล้วจะบอกว่าณตอนนี้ค่ะมันมีฟันที่เป็นสำเร็จรูปแล้ว ล่าสุดที่ได้ยินมานะ มีฟันที่แบบไปกดตู้แล้วก็ออกมาเป็นซี่ซี่ซี่ได้เลย ใช่แต่ว่า ยังไงฟันสำเร็จรูปอ่ะมันก็ไม่เหมือนฟันจริง เพราะฟันจริงรอยผุรอยอุดมันต้องใช้ sense ในการกรอ ว่าถ้าเป็นชั้นเนื้อฟันต้องใช้ sense มือประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอมือหนักมือเบา ต่างกันตรงนี้แหละค่ะ และยิ่งใครมีฟันเยอะนะคะ ก็คือแบบอุ๊ยคนนี้แบบดูแบบว่าฟันเยอะดีจังเลยอะ อยากไปขอแชร์บ้างอะไรบ้าง เพราะว่ายิ่งมีฟันเยอะนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้ฝึกฝีมือมากขึ้น เจอฟันในรูปแบบต่างๆ มากขึ้น แล้วก็บางทีเนี่ยอย่างฟันพวกนี้ค่ะ ก็จะมีรากฟันที่ไม่เหมือนกันเนอะบางรากตรงๆ บางรากโค้ง หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะฝึก ให้เรามีทักษะที่แตกต่างกันไป เห็นไหมคะว่ากว่าจะจบเป็นทันตแพทย์ได้หนึ่งคนก็คือก็ต้องมีการพัฒนาฝีมือต่างๆนะคะ แล้วก็ต้องเนี่ยเริ่มจากการสะสมฟันก่อน <laughs> เนาะ